SleepHappy เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่นอนที่อยู่ภายใต้แบรนด์ D-Master และเราได้เป็นผู้นำในด้านการผลิตที่นอนให้กับโรงแรมชั้นนำทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก เรามีฐานการผลิตที่นอนเป็นของเราเอง นั่นแปลว่าเราสามารถคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด พรีเมียมที่สุดให้กับคุณ และนี่ก็คือที่นอนรุ่น Splendid ที่นอนรุ่นนี้เป็นที่นอนที่โรงแรม 5 ดาวชั้นนำเลือกใช้ ที่นอนรุ่นนี้ให้สัมผัสนุ่ม แน่น สบาย เนื่องจากชั้นวัสดุโครงสร้างเป็น พ็อกเก็ตสปริง ระบบ 5 โซนที่รองรับสรีระตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า และยังเสริมด้วย HD Comfort Foam ที่ทำให้คุณหลับลึกหลับสบายมากยิ่งขึ้น เนื้อผ้า cotton knit เกรดพรีเมียมที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ร้อนในขณะที่คุณนอนหลับ Bringing Hotel Luxury Home เปลี่ยนห้องนอนของคุณเป็นโรงแรม 5 ดาวด้วยที่นอนรุ่น Splendid